เทียบสเปคสมาร์ทโฟนระหว่าง Oppo Reno 11 Pro Xiaomi 13T Pro และ vivo V30 Pro smartphone Mid Range กล้องเทพกับจุดเด่นต่างๆของแต่ละรุ่น ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาเทียบสเปค smartphone นะครับ ซึ่งก็จะเป็นภาคต่อจากคลิปเทียบสเปค smartphone ของ EP ที่แล้วนะครับ โดยรอบนี้เห็นว่าตัว vivo V30 Pro สเปคไทยนะครับ ก็เปิดตัวแล้วก็เปิด Pre-order แล้วเรียบร้อยนะครับ จึงนำตัวโปรเด็ดๆนะครับของแต่ละรุ่นมาเทียบสเปคกันให้ทุกคนได้เห็นความแตกต่างนะครับว่าแต่ละรุ่นจะมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันยังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Oppo Reno 11 Pro นะครับ Xiaomi 13T Pro และ vivo V30 Pro และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาชมพร้อมๆกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ CPU และ GPU กันก่อนเลยนะครับสำหรับ Oppo Reno 11 Pro นะครับ จะมาพร้อมชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 8200 นะครับ สถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตร โดยจะมีแกนการประมวลผล Cortex A78 ความเร็วการประมวลผล 3.1 GHz จำนวน 1 แกน Cortex A78 ความเร็วการประมวลผล 3 GHz นะครับ อีก 3 แกน แล้วก็แกนย่อย Cortex A55 นะครับ ความเร็วการประมวลผล 2 GHz จำนวน 4 แกน GPU จะเป็น Mali G610 MP6 นะครับ ส่วน Xiaomi 13T Pro นะครับ จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 9200 Plus นะครับ สถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตร โดยจะมีแกน Cortex X3 นะครับ ความเร็วการประมวลผล 3.35 GHz จำนวน 1 แกน แกน Cortex A715 นะครับ ความเร็วการประมวลผล 3 GHz จำนวน 3 แกน และแกนย่อย Cortex A510 นะครับ ความเร็วการประมวลผล 2 GHz จำนวน 4 แกน ส่วน vivo V30 Pro นะครับ ก็จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 8200 สถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตร เช่นเดียวกับ Oppo Reno 11 Pro โดยจะมีแกนการประมวลผล Cortex A78 ความเร็วการประมวลผล 3.1 GHz จำนวน 1 แกน Cortex A78 ความเร็วการประมวลผล 3 GHz นะครับ อีก 3 แกน แล้วก็แกนย่อย Cortex A55 นะครับ ความเร็วการประมวลผล 2 GHz จำนวน 4 แกน GPU จะเป็น Mali G610 MP6 นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็เป็นการเปรียบเทียบคะแนนของชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 9200 Plus นะครับกับ MediaTek Dimensity 8200 นะครับ โดย MediaTek Dimensity 9200 Plus นะครับ จะติดตั้งอยู่ใน Xiaomi 13T Pro นะครับ ส่วน MediaTek Dimensity 8200 นะครับ จะติดตั้งอยู่ใน Oppo Reno 11 Pro และ vivo V30 Pro จากคะแนน AnTuTu นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าคะแนนของ MediaTek Dimensity 9200 Plus นะครับ มีมากกว่า MediaTek Dimensity 8200 ถึง 68% เลยทีเดียว ซึ่งคะแนนการประมวลผลแบบแกนเดียวนะครับ ทาง MediaTek Dimensity 9200 Plus ที่ติดตั้งใน Xiaomi 13T Pro นะครับ ก็ทำได้ดีกว่าถึง 11% และการประมวลผลแบบหลายแกนนะครับ MediaTek Dimensity 9200 Plus ก็ทำได้ดีกว่า MediaTek Dimensity 8200 ถึง 42% ส่วนภาพนี้นะครับก็เป็นคะแนนการประมวลผลกราฟิกนะครับในเรื่องของ GPU MediaTek Dimensity 9200 Plus นะครับทำได้ดีกว่า MediaTek Dimensity 8200 อยู่ถึง 148% ส่วนคะแนน 3D Mark นะครับในเรื่องของการประมวลผลภาพและกราฟิกทาง MediaTek Dimensity 9200 Plus ทำได้ดีกว่า MediaTek Dimensity 8200 ถึง 109% และจากภาพนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าการประหยัดพลังงานนะครับสำหรับ MediaTek Dimensity 9200 Plus และ MediaTek Dimensity 8200 นะครับจะอยู่ในระดับเดียวกันนะครับแต่ว่าในส่วนอื่นนะครับรวมถึงภาพรวมเนี่ยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 9200 Plus ที่ติดตั้งใน Xiaomi 13T Pro นะครับทำได้ดีกว่าทางฝั่ง Oppo และ Vivo อยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับ มาต่อกันที่ด้าน RAM และ ROM กันบ้างนะครับสำหรับ Oppo Reno 11 Pro นะครับจะให้ RAM มาที่ 12 GB ROM 256 GB Xiaomi 13T Pro นะครับจะให้ RAM มาที่ 12 GB และ 16 GB ให้เลือกนะครับ ROM มีตั้งแต่ 512 GB และ 1 TB ส่วน vivo V30 Pro นะครับก็จะให้ RAM มาที่ 12 GB ROM 512 GB สำหรับขนาดและน้ำหนักนะครับของ Oppo Reno 11 Pro จะมีขนาด 164.3 คูณ 75.1 คูณ 7.4 มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ 188 กรัม Xiaomi 13T Pro นะครับ จะมีขนาด 162.2 คูณ 75.7 คูณ 8.5 มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ 200 กรัม และ vivo V30 Pro นะครับ จะมีขนาด 162.4 คูณ 74.1 คูณ 7.6 มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ 181 กรัม ในส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับ ก็ทุกค่ายตอนนี้เป็น Android 14 แล้วนะครับ ซึ่ง Oppo Reno 11 Pro นะครับ จะเป็น Color OS 14 ที่รันอยู่บน Android 14 นะครับ Xiaomi 13T Pro นะครับ ก็จะเป็น MIUI 14 ที่รันอยู่บน Android 14 ซึ่งบางตัวที่ออกมาก่อนนะครับ ก็สามารถอัปเดตเป็น Hyper OS ได้แล้วนะครับ ส่วน vivo V30 Pro นะครับ ก็จะเป็น FunTouch OS 14 ที่รันอยู่บน Android 14 มาดูที่หน้าจอกันบ้างนะครับสำหรับ Oppo Reno 11 Pro นะครับจะเป็นจอ AMOLED 10 บิต 1,000 ล้านสีขนาด 6.7 นิ้วนะครับ ความละเอียด 1080 คูณ 2412 พิกเซล Refresh Rate จะอยู่ที่ 120 Hz ความสว่างสูงสุดนะครับอยู่ที่ 950 นิต อันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าจริงเนี่ยค่อนข้างต่ำมาก แต่ว่าไปหาข้อมูลหลายที่แล้วนะครับ ก็เห็นว่าเป็นตัวเลขเดียวกันนะครับ ความสว่างมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ความสว่างสูงสุด ส่วนเรื่องของการกระพริบหน้าจอถนอมสายตานะครับ ก็อยู่ที่ 2160 Hz ทางฝั่งของ Xiaomi 13T Pro นะครับ ก็จะเป็นจอ AMOLED 12 บิต 68,000 ล้านสีขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด 1220 คูณ 2712 พิกเซล Refresh Rate จะอยู่ที่ 44 Hz ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 2,600 nits และการกระพริบหน้าจอนะครับอยู่ที่ 2,880 Hz สำหรับ vivo V30 Pro นะครับก็จะเป็นจอ AMOLED 10 บิต 1,000 ล้านสีขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด 1260 x 2,800 พิกเซล Refresh Rate จะอยู่ที่ 120 Hz ความสว่างสูงสุดนะครับอยู่ที่ 2,800 nits และการกระพริบหน้าจอนะครับเพื่อถนอมสายตาจะอยู่ที่ 2,160 Hz มาต่อกันที่ด้านกล้องกันบ้างนะครับสำหรับ Oppo Reno 11 Pro นะครับจะให้กล้องหลักมาที่ 50 ล้านพิกเซล f 1.8 พร้อม Auto Focus และ OIS กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล f 2.2 และกล้อง Telephoto ความละเอียด 32 ล้านพิกเซล f 2 สามารถ Optical Zoom ได้ 2x นะครับ ส่วนฝั่ง Xiaomi 13T Pro นะครับกล้องหลักจะเป็นความละเอียด 50 ล้านพิกเซล f 1.9 และกล้อง Telephoto นะครับก็จะมีความละเอียด 50 ล้านพิกเซล f 1.9 เช่นกันนะครับ สามารถ Optical Zoom ได้ 2x ส่วนกล้อง Ultra Wide นะครับก็จะเป็นความละเอียด 12 ล้านพิกเซล f 2.2 นะครับซึ่งทาง Xiaomi 13T Pro นะครับก็ได้ใช้เลนส์ของ Leica Optics รวมถึงมีการจูนสีร่วมกับ Leica ด้วยนะครับ ทางฝั่ง vivo V30 Pro นะครับก็จะให้กล้องหลักมาที่ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น OIS f 1.88 กล้อง Portrait นะครับความละเอียด 50 ล้านพิกเซล Auto Focus f 1.85 และกล้อง Ultra Wide นะครับความละเอียด 50 ล้านพิกเซล f 2.0 พร้อม Auto Focus เช่นกันนะครับ แล้วก็ vivo V30 Pro นะครับจะเป็น V Series ที่ใช้เลนส์ Zeiss Optics แล้วก็มีการจูนสีร่วมกับทาง Zeiss ด้วยครับ ซึ่งปกติแล้วทาง vivo นะครับจะใช้เลนส์ Zeiss Optics เฉพาะรุ่น X Series เท่านั้น สำหรับกล้องหน้าของแต่ละรุ่นนะครับ ในส่วนของ Oppo Reno 11 Pro จะให้กล้องหน้ามาที่ 32 ล้านพิกเซล f 2.4 Xiaomi 13T Pro นะครับจะให้กล้องหน้ามาที่ 20 ล้านพิกเซล f 2.2 และ vivo V30 Pro นะครับให้กล้องหน้ามาที่ 50 ล้านพิกเซล f 2.0 ความสามารถในการถ่ายวิดีโอของแต่ละรุ่นนะครับสำหรับ Oppo Reno 11 Pro จะถ่ายวิดีโอกล้องหลังสูงสุดได้ถึง 4K ที่ 30 และ 60 เฟรมต่อวินาทีนะครับความละเอียด 3,840 คูณ 2,160 พิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับก็จะอยู่ที่ Full HD 30 เฟรมต่อวินาทีนะครับทางฝั่ง Xiaomi 13T Pro นะครับสามารถถ่ายวิดีโอกล้องหลังได้สูงสุดถึง 8K 24 เฟรมต่อวินาที ที่ความละเอียด 7,680 คูณ 4,320 พิกเซล ซึ่งในส่วนของ 8K สำหรับ Xiaomi 13T Pro นะครับก็อาจจะยังไม่ได้คุณภาพดีขนาดนั้นนะครับแต่ว่า 4K หรือว่า Full HD สำหรับ Xiaomi 13T Pro นะครับก็ต้องบอกว่าสบายมาก ส่วนกล้องหน้านะครับรองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดที่ Full HD 30 เฟรมต่อวินาที ทางฝั่งของ vivo V30 Pro นะครับรองรับการถ่ายวิดีโอกล้องหลังที่ 4K 30 และ 60 เฟรมต่อวินาทีนะครับความละเอียด 3,840 คูณ 2,160 พิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับรองรับการถ่ายที่ Full HD 30 เฟรมต่อวินาที ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับสำหรับ Oppo Reno 11 Pro จะให้แบตเตอรี่มาที่ 4,600 มิลลิแอมป์อพร้อมชาร์จเร็ว 80 วัตต์ ส่วน Xiaomi 13T Pro นะครับจะให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์อรองรับการชาร์จเร็ว 120 วัตต์ และ vivo V30 Pro นะครับให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์อรองรับการชาร์จเร็วที่ 80 วัตต์ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเทียบสเปคสมาร์ทโฟนทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับก็ส่วนตัวคิดว่าอาจจะทำให้ทุกคนนะครับสามารถตัดสินใจเลือกซื้อมือถือนะครับทั้ง 3 รุ่นนี้ได้ดีขึ้นนะครับสำหรับใครที่ยังลังเลอยู่นะครับเพราะว่าราคาแต่ละรุ่นนะครับราคาเปิดตัวเนี่ยแทบจะเท่ากันเลยทีเดียว อีกทั้งบางรุ่นที่ออกมาก่อนนะครับตอนนี้ก็เหมือนจะมีโปรโมชั่นลดราคาแล้วนะครับซึ่งถ้าใครมีความคิดเห็นว่ายังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะส่วนใครอยากจะสนับสนุนเราก็สามารถสั่งซื้อโทรศัพท์ smartphone ผ่านลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุดได้เลย จากนี้จะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้